ปิดเกมกลับบ้านเราไอ้น้อง
หก
หก
ห้าเข้าหมดแล้ววะ
สี่
สี่
สาม
สาม
ยังมีอารมณ์ขำขัน
สอง
สองหนึ่ง
เริ่ม
ไป
ตอกย้ำเขาว่า จี ทู หน่อยดิ
บุกบุกบุก
ไปห้องน้ำหลายตัว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ลึกว่ะ
ชิดเลยไหมชิดเลยไหมเฮ้ยฟัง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 ก่อนฟังก่อนไปสต็อปมีไปสต็อปมีไปสต็อปมีตรงไปสต็อปมีตรงกำแพงที่เพชรไปอยู่อ่ะ
ทางเข้าทางเข้า
เซตไงอะ
ใช้ได้ปะ
ใจเย็นๆใจเย็น
รู้แล้ว
แล้วกระสอบมุมเฮียไปปะกระสอบมุมเฮียกระสอบทางเฮีย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไปสต็อปเซนเป็นว่ะ
ป้าจะตอบบอกป้าจะตอบบอกเซ็ตสดเลยมาต้องเซ็ตสดแล้ว
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ตอนเข้าเนี่ยเดี๋ยวยิงให้
เก็บไว้เซตอย่างอื่นให้ชัวร์ๆดีกว่ามั้ง
ตีตีแต่ว่ากระสอบทรายเฮียไม่ใช่ปะ
ยังมีเฮ้ย
ตีตีแต่กระสอบทรายเฮียไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเช็คให้ปะรอบนึง
ยังไม่เห็นมาเลยนะ
กูโดนแจ้ตายดิ
แต่ตียังไม่เห็นนะอืมแต่ผมยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะไอ้กาย
แสดงว่าเขาปล่อยให้เราวิ่งไปแล้วตัวนั้นยิงแน่นอน
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่วิ่งเราจะไม่หลงกลเขา
เว้ยโผล่หัวหน่อยกูยิงไม่ให้หัวแตกเลยสัตว์
เอ้ยแต่ถ้าเซตได้เราวิ่งออกมาพี่เปายิงได้นะ
เห็นป้าจะตอบแล้ว
เก็บกระเป๋าไม่ได้ไปดิเก็บไอ้นี่ไปด้วยเนี่ยไอ้ยันแม่อย่าให้ไม่ต้องเก็บเขาบอกห้ามเก็บของนี่มาแข่ง
ไประวังระวังยิงโดนยิงรูระวังโดนยิงรู
อ่ะพี่เองพี่เองพี่เองไม่ใช่ใคร
เฮ้ยผมว่าเซตได้นะเว้ย
เซ็ตเซ็ตได้ป่ะแล้วป่ะจะรอยิงตอนเขาหนี
ได้ได้ต้องเซตสดต้องเซตสด
เซตตรงไหนเซตตรงไหนอะ
นี่นี่มามาวันนี้นี่
พี่ตีเราเอายัง
ต้องต้องมี
คนดูให้คนนึงมีเหรอ
ตรงไหนเนี่ย
คนดูให้คนนึง
วิ่งมาเซตแล้วนะปล่อยขวาแล้วนั่น
มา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 เฮ้ยไปขวาคนนึงไปขวาคนนึงกาย
ไปขวาคนนึงไอ้กายกายยกไปขวาพี่หน่อยกาย
โยกดีๆนะโยกดีปิด
โยกดีโยกดี
ดีดีดีตรงเนี้ยเนี่ย
เออมาดิมาดิดูไปดูให้หน่อยไปดูหน่อย
พี่ตีเราต้องเซต
พี่ล็อกเองพี่ล็อกเองไม่ต้องยังยัง
เฮ้ยอย่าโผล่รูนะไม่ดูดูหัวแตก
จะโผล่รูแล้วจะโผล่
แล้วได้
ดูดูให้หน่อยปลาทีคนให้ใจเย็นดิปลาทีคนมามาเดี๋ยว
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกดระเบิด
ปลาลูกปลาลูก
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
จะพูดทำไมวะนี่
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ฟิวปลาไปก่อนลูกนึง
กระสอบกูมีไหม
ดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ยดูหน่อยไปดูระเบิดให้หน่อยไปดูระเบิด
ต้องโยกไปดูขวาให้คนหนึ่งแล้วเนี่ย
ปลาดิ
ดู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 
เดี๋ยวเผื่อกายแตกกว่าพี่มอนไม่ได้
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรองั้นต้องวันต้นไม้นี้
ไม่เราตรงไหนวะกูมองไม่เห็น
ตรงตรงเสาอ่ะตรงเสาอ่ะ
นี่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 ดูหน่อย
ตรงทางเข้าอ่ะ
ตอนแรกเคยจำได้ไหมตอนซ้อมอ่ะที่กูบอกว่าไม่โดนไม่ตายอ่ะแล้วกูตาย
เกือบถึงว่ะเกือบถึง
สามสี่ลูก
มันชนอ่ะ
ชนเหรอ
ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยป้าออกขวาหน่อยออกขวานี่
ไอฟิวระเบิดหมดแล้วนะเว้ย
มาผมผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วมา
เซตระเบิดมาเซตระเบิดมาเต็มเลย
เฮ้ยระวังกายโอ้โหอย่าพึ่งดิ
ไม่ไม่ไม่อยู่
ขอสมาธิหน่อยขอสมาธิหน่อยเล็ง
ระวังขวาหลุด
ยอดไม้เล็งประมาณยอดไม้ของขวาหน่อยลองลองทีละคนทีละคนทีละคนใจเย็นระวัง
เฮ้ยเวียดยิงเวียดยิงจากไหนวะ
ทีละคนทีละคน
ดูดูดูระเบิดให้หน่อยดูระเบิดให้หน่อยขอร้อง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาติดผมอย่ามาติดผม
อย่าโผล่รูมากนะ โอ้ไม่ได้
มันมันลองของเราคิดว่ากระสอบเรา
พอ
พอเถอะตรงนั้นอ่ะ
เออเปลี่ยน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 
กายกาย
อย่าติดกันอย่า
เปิดดิ
กายยกกาย
ติดกันอย่าติดกันไกล
กลับมาแล้วครับ
ข้างในเขาจุดถังป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมแล้วบอกนะมุมมองฟรีนะเว้ย
พร้อมแล้ว
รถรถจิ๊บมีรถจิ๊บมีรถรถจิ๊บมีว่ะ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามไปอีกไปอีกไปอีกปาไปเลยปาไปเลย
ไม่มีนะ
มีว่ะเขากันลึกว่ะ
ลึกลึกลึก
ห้องน้ำมี
ป้าย stop ให้อยู่
ต้องเอาไป stop อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บป้าย stop
เอาเอาห้องน้ำไหมเอาห้องน้ำไหม
ห้องน้ำมีแต่อยู่เสาหลังสุดเลยเสาสุดท้ายเลย
สี่นาทียี่สิบวิครับ
ถ้าจะเอาห้องน้ำต้องแบบโถมเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มันมันจะแลบมันจะแลบเดี๋ยวพี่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 เรายิง
เออมัน
จะแลบว่ะ
เฮ้ยคันเราหลุดหนึ่ง
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ย
โอ้ตายแล้วกำ
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
มันได้จบแล้ว
ต้องโถมเลยวะต้องทิ้งซ้ายไว้คนหนึ่งอะ
พี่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 ไปซ้ายเองไอ้เหี้ยหลุด
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวยได้ first
เราได้ first นี่เราได้
ฟิวเอาไหมฟิวเอา
เราได้เราได้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เราได้เปรียบมามาพี่ดำมาแล้ว
ฟันในอยู่ซ้าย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 
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมใจเย็น
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายใครอยู่เฮ้ยซ้ายใครอยู่ มาซ้ายคนนึงมาซ้ายคนนึง ซ้ายวิ่งแล้วบอกนะซ้ายวิ่งแล้วบอก
ซ้ายมาซ้ายมา
ดูขวาด้วยดูขวาด้วยดูขวาด้วยพี่ถอยไปขวามาแล้ว
ซ้ายอย่าปาดเยอะซ้ายซ้ายใครช่วยได้เปล่าซ้าย
สอบทรายมีนะผมเห็นอยู่
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องปาดพี่ช่วยล็อกอยู่พี่ช่วยพี่ช่วยล็อกซ้ายอยู่ใจเย็นพี่ช่วยล็อกซ้ายอยู่ใจเย็น
ขอคนคล้องข้ามขวาหน่อยดิ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดเฮ้ยใครอยู่อ่ะ
พี่ก้อนอยู่อ่ะ
ระวังระวังระวังเอาดีนะดีดีดีเฮ้ยระวังระวังระวัง
สวย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยโอ้โห
หมดยังหมดยัง เอาได้เว้ย IMz first kill เว้ย ยัดแม่ IMz first kill เว้ย
เก็บหนึ่งเว้ย โอเคครับพี่
ไม่ทำคุยเลยสัตว์เลย
เก็บสี่เว้ย
ยังไม่ได้ยิงเลย